สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเดินป่ามีดแคมป์มีดสะสมนะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ เป็นมีดไซส์มาตรฐานเลยนะครับผม ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ แล้วก็ด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นด้ามไม้พะยูงนะครับ สวยงามมากนะครับ ชุดนี้นะครับ เล่มมีตำหนิอยู่สองเล่มนะครับ คือด้ามนะครับ ด้ามแตกนิดเดียวนะครับสองเล่มแรกนะครับหนึ่ง สองนะครับ ด้ามแตกนิดเดียวนะครับ ราคานะครับ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เล่มที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เก้านะครับ สิบนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเล่มนะครับ สิบเล่มนะครับ ตั้งแต่เล่มที่สามถึงเล่มที่สิบนะครับ ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง พร้อมส่งแล้วเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มา มาดูเล่มที่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นทรงมีดอีเน็บครับ ทรงมีดอีเน็บ สวยงามมากนะครับ ใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ไล่ปลายครับ ปาดผิวสวยงามนะครับผม ไซส์กำลังน่าใช้งานนี่ครับ ด้ามไม้พยุงลายสวยมากครับ อีกด้านครับ นี่ครับ ด้านนี้ครับ มีตำหนิตรงนี้ครับ นี่ครับ นิดเดียวนี่ครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ มองแทบไม่เห็นนะครับ นี่ครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับเจ็ดร้อยบาท พร้อมส่งนะครับ ส่งอีเน็บนะครับ ต่อไปเล่มที่สองครับ ทรงแรมโบ้ครับ แรมโบ้มาในแนวขัดขาว เสียดายมากครับตอนย้ำหมุดนะครับ ไปโดนตรงไม้นะครับ นิดเดียวเองนะครับ เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งครับแหมไซส์ใหญ่นะครับ ใบกว้าง สองจุดเจ็ด นะครับ เล่มนี้ใบจะกว้างสุดตั้งแต่ทำมาเลยนะครับ สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ห้ามิลครับ เนี่ยด้วยที่ใบเขากว้างเราก็ต้องทำให้สันมันเล็กลง ไม่งั้นมันหนักนะครับ ใช้งานไม่สนุกนะครับ มาแนวแนวขัดขาวครับ ด้ามครับ ด้านนี้สมบูรณ์นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ด้านนี้นะครับ สวยงามเกลี้ยงเกลานะครับ อีกด้านครับ อีกด้านนี้ครับ ดูดูดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆครับ นิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับ นิดเดียวจริงๆ มันแทบไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ แต่ว่าตำหนิก็คือตำหนินะครับนำมาขายถูกให้นะครับ นี่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ เอานะครับเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ สวยมากนะครับ เอามาเล่มที่สามครับ ในสไตล์ทรงอิเนปครับ ใบมีดยาวสิบนิ้วครึ่งนะครับ กว้าง สองจุดห้า ครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาสวยงามสม่ำเสมอนะครับด้ามครับ นี่ลายแดง นะครับสวยมากนะครับ นี่ครับ ไม่มีตำหนินะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่ง เล่มที่สี่ครับ ตัวนี้เป็นกึ่งแคมกึ่งเหน็บแต่ออกไปทางอีเหน็บนิดนึงนะครับ ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดสอง ครับใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสองจุดสาม นิ้วนะครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ไหล่ปลายตรงเดะนะครับ ปาดผิวด้านซ้ายขวาสวยงามสม่ำเสมอกันนะครับ ด้ามครับมีสีแดงเข้มนะครับสวยงามครับ อีกด้านครับ ลายสวยนะครับเล่มนี้นะครับ เอานะครับนี่ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทราคาถูกมากนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งแถมเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะครับ เอาละเล่มที่ห้าครับโบวี่ครับเล่มนี้ขายดีมากครับใบยาวสิบนิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ โบวี่นะครับ ให้ดูด้ามครับ ไม่มีตำหนินะครับ เล่มที่หกครับ ทรงอีเน็บครับ ใบยาว เก้าจุดเก้า ครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ด้ามครับ สวยครับแดงเข้มนะครับ สลับดำนะครับ แดงเข้มแดงสด ต่อไปเล่มที่เจ็ดครับมีดแคมป์ขัดขาวครับ ใบยาวนะครับสิบนิ้วครับเป๊ะนะครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับสันอยู่ที่หกมิลครับไล่ปลายครับ ปาดผิวสวยงามไม่มีตำหนินะครับด้ามครับ ลายสวย นี่ครับ สวยงามไม่มีตำหนินะครับ เล่มที่แปดครับ ทรงมีดเหน็บครับ ใบยาวสิบนิ้วนะครับใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ด้ามครับ ไม้พยุงลายสวยมากสีเข้มครับ เล่มที่เก้าครับ กึ่งแคมกึ่งเหน็บครับ สิบนิ้วครับใบยาวนะครับ ใบกว้าง สองจุดสาม นะครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับ ด้ามครับ แดงสดนะครับ สวยงามนะครับ เล่มสุดท้ายครับ อีเน็บครับ ใบยาว สิบจุดแปด นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับ ปาดผิวสวยงามทุกเล่มเลยนะครับรับประกันนะครับ ด้ามครับโอ้ลายครับสวยมากครับเล่มนี้ครับ แม่ลายไม้นะครับโอ้อีกด้านครับ ด้ามลายสวยมากครับเป็นคลื่นเป็นเกลียวเลยครับ นี่ สวยงามนะครับ เอาละครับเพื่อนๆท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองนะครับมีตำหนินะครับแค่เจ็ดร้อยบาทนะครับเล่มที่สามจนถึงเล่มที่สิบนะครับราคาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ทุกราคาเป็นราคาที่เรารวมค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับรวมค่าขนส่งแล้วก็ เราเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะครับสบายใจกันทั้งสองฝ่ายกับท่านไม่รู้จักผมผมไม่รู้จักท่านแต่ท่านได้เปรียบเพราะว่าท่านได้จ่ายเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ